สวัสดีครับพบกับพี่ม้งอีกครั้งกับรายการพี่พาไป พี่พาไปเทปนี้พี่ม้งมีแขกรับเชิญที่เรียกว่าน้องๆม.ปลายหลายคนเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าสนใจในวิธีการเรียนของเขาแน่นอนเพราะว่าคนนี้ไม่ใช่แค่เรียนเก่งธรรมดายังเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยแบ่งเวลาการเรียนก็เก่งแบ่งเวลาการทำงานก็เลิศแขกรับเชิญคนนี้เริ่มทำงานเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่ป.3 แล้วตอนนี้เขาอายุ 18 แล้วแต่ว่าทุกคน 18 เรียนมหาวิทยาลัยแล้วทำไมเขาถึงได้เรียนมหาวิทยาลัยได้เร็วกว่าคนอื่นจะไปได้ง่ายเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยแล้วกันตอนนี้พี่โมอยู่กับพี่นนนี่
สวัสดีค่ะ นนนี่นะคะ เมธาวีชนวิไลค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ชั้นปี1คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
คณะนิเทศศาสตร์ตอนนี้เป็นสาขาอะไรไหม
เป็นภาคอินเตอร์ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นปี1เทอม2
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมและพี่นนนี่ตอนนี้มีผู้ติดตามใน YouTube กว่า 1,600,000 sub แล้วซึ่งไม่รู้วันนี้จะ2ล้านหรือ3ล้าน sub แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอยากให้พี่นนนี่แนะนำช่องของตัวเองก่อนเผื่อน้องๆหลายคนเนี่ยยังไม่เคยดู
ช่องหนูนะคะ nonny.com ค่ะ ก็คือจะทำเกี่ยวกับ Lifestyle แล้วก็การเรียนแล้วก็ชีวิตในมหาลัยค่ะ
อยากรู้เลยว่าเริ่มทำตั้งแต่ป.3 เนี่ยอะไรถึงจุดประกายให้เราอยากทำยูทูบเบอร์ตั้งแต่ป.3 อ่ะมันคือพี่ยังเด็กมากเลยนะตอนป.3 อ่ะ
คือตอนนั้นมันมีแบบของเล่นที่เรียกว่าสกูชี่พี่มงรู้จักไหมคะ
ตอนนั้นคือดังมากตอนนั้นคือวงการ YouTube สกูชี่ใครไม่เล่นคือเชยมากใช่ไหม
ใช่ค่ะสกูชี่แล้วก็สไลม์แล้วหนูก็แบบชอบดู YouTube ของพี่ๆเขารีวิวหนูก็เลยคือด้วยความที่หนูเป็นลูกคนเดียวแล้วหนูก็เหงาหนูก็เลยแบบเอา iPad คุณแม่มาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายรีวิวของหนูเองด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็น ผลงาน YouTube ของนนนี่ตั้งแต่ป.3 จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ใช่ค่ะ
ณตอนนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์มันเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนไหม
คือคอนเทนต์ก็เหมือนจะแบบโตไปกับเราด้วยพอหนูเริ่มขึ้นมัธยมก็เริ่มมาสนใจเรื่องการเรียนค่ะก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนชีวิตในมต้นแล้วก็ชีวิตที่มหาลัยด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้คอนเทนต์การเรียนขอบอกเลยว่าเข้มข้นมากเตรียมรอดูไว้เลยสำหรับการเรียนแบบเรียนทางลัดแน่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาของการสอบหรือการเรียนทางลัดของนนนี่อยากย้อนกลับไปหน่อยว่าตอนม.ปลายเนี่ยนนนี่เรียนที่ไหนชั้นอะไรยังไงบ้าง
ที่ MUIDS ค่ะหรือว่าสาธิตนานาชาติมหิดลค่ะเป็น High School ค่ะ
High School ก็คือเรียนจนถึงชั้น
ม .4 ค่ะคือเข้าปีเดียวแล้วก็เรียนปีเดียว
ม .4 ก็คือเป็นมปลายปีเดียวที่เราได้เรียน
ใช่ค่ะ
ก็คือพอเรียนจบม.4 ปุ๊บก็ตัดสินใจที่จะ
ลาออกค่ะแล้วก็สอบเลย
สอบ อ๋อต้องลาออกก่อน
คือจะสอบเลยก็ได้หรือว่าลาออกก็ได้ค่ะ
อะไรถึงตัดสินใจให้ลาออกม.4 ความกล้ามันคือขนาดไหนอะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูแบบรู้ตัวเองว่าอยากจะเข้าคณะนิเทศศาสตร์จุฬาหนูก็เลยลองไปดู requirement ว่าเขาต้องยื่นคะแนนอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างสรุปว่าคือมันใช้แค่ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากจะเสียเวลาเรียนแบบฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรแบบนี้แล้วแบบคือพอสอบไปแล้วหนูก็ลืมอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าคงอาจจะไม่ได้ใช้
เรารู้ตัวเองแล้วว่ายังไงซะฟิสิกส์เคมีชีวะไม่ใช่ทางของเราแน่นอนต่อให้ฝืนเรียนก็ไม่ใช้แม้ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามแล้วนนนี่เนี่ยรู้ตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราชอบหรืออยากเรียนคณะนิเทศศาสตร์
มาเจอว่านิเทศภาคอินเตอร์ของจุฬาเนี่ยเขามีเรียนทั้งแบบ Marketing ด้วยแล้วก็มีแบบ Public Speaking อะไรแบบนี้ที่มันเกี่ยวกับสายที่หนูทำ YouTube อยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
ช่วงนั้นหนูก็มีงานของ YouTube ด้วยแล้วก็ต้องเรียนไปด้วยหนูก็เลยพยายามเลือกสาขาวิชาที่มันเกี่ยวข้องด้วยค่ะแล้วก็คิดว่าการเรียนมันน่าจะนำไปต่อยอดได้ในอนาคตด้วยค่ะคิดว่าเราน่าจะเจอเพื่อนแบบกลุ่มเดียวกันหรือว่าแบบประเภทเดียวกับเราด้วยค่ะ
กลับมาเรื่องของการลาออกตอนม.4 เพื่อที่จะไปเข้า คณะนิเทศเลย เรื่องเนี้ย ตอนเราม.4 อ่ะเราไม่สามารถตัดสินใจเองได้หรอกเราต้องปรึกษากับครอบครัวกับทางที่บ้านเนี่ยเขามีให้คำปรึกษาอะไรบ้างไหม
จริงๆที่บ้านก็แบบค่อนข้าง support ค่ะแต่ว่าคุณพ่อแบบก็ตอนแรกยังไม่แน่ใจว่าการสอบเทียบมันคืออะไรมันแบบมันจะจบม.6
อืม
ได้จริงๆหรออะไรอย่างนี้หนูก็ต้องแบบพยายามแบบพิสูจน์แล้วก็หาข้อมูลมาบอกกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านก็แบบ approve
ทันทีเลย
ก็ไม่ทันทีต้องแบบค่อยๆเกลี้ยกล่อมก่อน
<laughs> อ๋อ อ๋อก็คือใช้เวลาเหมือนกันในการแบบทำให้ที่บ้านอะเข้าใจว่าระบบมันเป็นยังไง และระบบที่จะไปสอบก็คือระบบที่เรียกว่า
GED ค่ะ ค่ะ GED ก็คือย่อมาจาก General Education Development นะคะ เป็นวุฒิการศึกษาระดับ High School ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งกระทรวงการศึกษาได้รับรองให้เทียบเท่ากับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นระบบการสอบของอเมริกาเลยที่ใช้เหมือนกันทั่วโลก
ใช่ค่ะ
และทีนี้พอเราเจอข้อมูลแล้วเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าตัวเรามีคุณสมบัติพร้อมที่จะทำข้อสอบ
ก็คือจะต้องอายุ 16 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่อายุระหว่าง 16 ถึง 17 ก็จะต้องให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอมด้วยค่ะ
ก่อนด้วย
ใช่ หรือว่าถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถสอบได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบการศึกษาด้วยค่ะ
แล้วทีนี้วิธีการสอบเนี่ยมันมีวิธีขั้นตอนอะไรบ้าง
ก็เริ่มจากการสมัครสอบที่เว็บไซต์ ged.com เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีข้อสอบให้เราทำก่อน ก็คือเรียกว่า GED Ready เราจะต้องทำข้อสอบ GED Ready ให้ผ่านก่อนทุกวิชาถึงจะสามารถสอบข้อสอบจริงได้
อ๋อคือไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะสอบ GED เลยจะต้องมีการสอบ GED Ready ก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการทำออนไลน์บนเว็บไซต์ค่ะ
แล้ว GED Ready เนี่ยความยากมันเทียบเท่ากับ GED จริงไหมหรือว่ามันจะเบสิกกว่า
หนูรู้สึกว่ามันยากกว่า
ฮะ
<laughs> ยากกว่าหรือว่าแบบคล้ายๆกันนะคะ
ทำไมอ่ะทำไมมันถึงยากกว่ามันยากกว่าประมาณไหนไหนลองอธิบายให้แบบน้องๆเข้าใจสิว่าแบบทำไมเราต้องเตรียมตัวการสอบที่ยากกว่าเพื่อไปสอบให้มันง่ายกว่า
การสอบจริงเนี่ยมันค่อนข้างแพงค่ะ ค่าสอบ
อ้าว
80 US ดอลลาร์ต่อวิชา ประมาณ 2,400 บาทค่ะ
ต่อวิชา
ใช่ค่ะ สอบทั้งหมด 4 วิชา
สี่วิชาก็วูเหยียบหมื่นเป็นหมื่น
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเหมือนให้เราลองทดสอบก่อน
อยู่ วัดเหมาะไหมอ๋อลองตัวยากไปก่อนเลยมียกตัวอย่างข้อสอบไหมว่าแบบเราจะไปเจออะไรบ้างใน
ใช่
GED Ready
คือใน GED จะมีทั้งหมด 4 วิชาค่ะ ก็จะมี RLA Listening through Language Art เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือจะมีทั้งแบบ reading แล้วก็ writing เลย เป็นการฝึกทั้งแบบตอบอ่านแล้วก็ตอบแล้วก็มีทำเขียนด้วยค่ะ
ก็คือมีทั้งปรนัยและอัตนัย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิชา Science ค่ะ ก็จะเป็นแบบวิทยาศาสตร์พื้นฐานทั่วไปเลย แล้วก็จะมีเป็น Math ค่ะ ก็คือจะเป็นคณิตศาสตร์ แล้วก็จะมี Social Studies ค่ะ เป็นเกี่ยวกับสังคมแล้วก็ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศอเมริกาค่ะ
แล้วก็เขามีเกณฑ์เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าสอบผ่านของ GED Ready
คะแนนเต็ม 200 คะแนนจะต้องผ่านที่ 155 คะแนนก่อนค่ะ
เยอะนะ200ต้องผ่าน155ก็คือมีสิทธิ์พลาดได้แค่45คะแนนต่อวิชาเลยแล้วถ้าเกิดวิชาไหนเราไม่ถึงอะ
เราก็สอบใหม่ค่ะ
สอบใหม่ทีละวิชานั้น
ใช่ค่ะ
แยกทีละวิชา
คือข้อดีของ GED คือเราสามารถสอบกี่ครั้งก็ได้ค่ะ
ก็ได้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่ง GED Ready ก็จะมีค่าสมัครสอบวิชาละ 6.99 ดอลลาร์ค่ะ ประมาณ 240 บาท
อ้าวประมาณแบบเรียกว่าอะไร10เท่าเหรอ ต่างกันมา10เท่าพอผ่าน GED Ready ปุ๊บก็ถึงจะมีสิทธิ์สอบ GED ตัวจริง
ใช่ค่ะ หรือว่าเราจะเลือกสอบแบบทีละวิชาก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเราผ่าน Math แล้วก็ไปสอบ GED จริงของ Math เลยไม่จำเป็นต้องผ่านทั้งหมด 4 วิชาก่อน
อ๋อคือตัวไหนผ่านแล้วก็ไป step ต่อไปได้เลยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราต้องสอบให้ครบ4วิชาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงจะได้รับ GED Diploma ก็คือสามารถไปยื่นเทียบจบม.6 ค่ะ
อ่า อยากถามประสบการณ์ตอนสอบหน่อยว่าเตรียมตัวแต่ละวิชายังไงแล้วแต่ละวิชาเนี่ยเขาสอบอะไรบ้าง
ค่ะก็เริ่มจาก Math ก่อนหรือว่าคณิตศาสตร์นะคะคือหนูชอบเรียนคณิตอยู่แล้ว
อยู่แล้วเลย
แล้วก็แบบมีติวที่เตรียมสอบเข้ามหาลัยด้วยค่ะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์หนูก็เลยแบบติวประมาณคืนนั้นแล้วก็แบบไปสอบเลย
ติวนี่คือติวเอา feel หรือเปล่าหรือว่าคืนเดียวแล้วไปสอบได้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าเราแบบเราแม่นอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าหนูมีติวที่จะสอบเข้ามหาลัยอยู่แล้วแล้วมันแบบ เนื้อหามันค่อนข้างคล้ายๆกันค่ะมันจะเกี่ยวกับแบบการแก้สมการหรือว่าแบบพวกฟังก์ชันต่างๆซึ่งมันจะเน้นแบบการประยุกต์ใช้สูตรด้วยค่ะ
ติวอยู่แล้วเนี่ยสำหรับเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยอ่ะติวตั้งแต่ตอนไหนมอะไร
ค่ะ ก็ตอนม.4 นี่แหละค่ะ
อ๋อ
ของหนูติวเป็น SAT ค่ะก็คือมันจะใช้สำหรับยื่นเข้ามหาลัยภาคอินเตอร์ค่ะ
ก็คือเตรียมตัวไว้มาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นพอจะไปสอบจริงเนี่ยก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายคืนเดียวก็พอเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ข้อสอบเนี่ยเขาแบ่งเป็นอะไรบ้างหมวดหมู่ยังไงมีปรนัยอัตนัยเป็นยังไงบ้างไหนลองอธิบายให้น้องฟังหน่อย
ของวิชา math อะค่ะเขาจะมีเครื่องคิดเลขให้เลย
หรอ
แล้วก็มีสูตรให้ด้วย
อ่ะก็คือมีให้ทุกอย่างทำให้ได้ละกัน
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนเขาเน้นว่าแบบเราสามารถนำสูตรเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ได้จริงไหมค่ะ
ถ้าเกิดน้องๆอยากจะสอบอันนี้แล้วอะเตรียมตัวในเรื่องไหนด้านไหนเป็นพิเศษ
ค่ะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบคณิตศาสตร์แบบทั่วไปเลยค่ะพวกฟังก์ชันต่างๆหรือว่าการแก้สมการต่างๆอะไรแบบเนี้ยค่ะจริงๆมันก็จะมีกลุ่มรวมคนสอบ GED อยู่ด้วยค่ะใน LINE อะไรแบบเนี้ยเราก็ไปเข้าใน Open Chat เขาก็จะคุยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสอบด้วยค่ะ
ก็คือก็จะมีข้อมูลมาอัปเดตเรื่อยๆว่าแบบมีการเก็งข้อสอบไหม
ใช่ค่ะ ก็มีบ้างค่ะแบบ
มีบ้าง
เออเพิ่งสอบเสร็จมาไปเจอเรื่องนี้มานะคะอะไรอย่างนี้
อ่า แล้วก็ช่วยกันตอบอะไรเงี้ยไหมเออมาตอบที่วิชาต่อไป
ค่ะต่อมาหนูก็สอบ Science ค่ะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะก็จะเป็นวิทยาศาสตร์แบบพื้นฐานทั่วไปเลยค่ะไม่ได้ลึกเหมือนที่เราเรียนในโรงเรียนไทยอะค่ะคือมันไม่ต้องจำแบบสูตรสมการเคมีอะไรแบบนี้เลยค่ะ
อ่า ใช้ความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
นะความรู้เรื่องอะไรอย่างนี้
อันนี้หนูอ่านเป็นชีตสรุปค่ะก็คือเป็นชีตสรุปที่หาตามในทวิตเตอร์ค่ะมันจะมีแฮชแท็กสอบเข้า
อืม
GED ก็คือจะมีเป็นทุกคนที่แบบเคยสอบหรือว่าอะไรแบบนี้เขาก็จะมาคุยกันในนั้นค่ะแล้วก็มีขายชีตสรุปอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ก็ใส่ในแฮชแท็กนั้นเลย อืม
ค่ะต่อมาก็จะเป็นsocial studies ค่ะซึ่งอันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของอเมริกา
อ๋อ
ซึ่งเราก็เรียนประวัติศาสตร์ไทยมาตลอด
ก็คือวิชาสังคมแต่ว่ามันเป็นข้อสอบของอเมริกาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกแต่อเมริกา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เขาไม่มาออกแบบสุริโยไทยอะไรของเราไม่มีไม่มีเออแล้วเราเตรียมตัวยังไงอ่ะอันนี้ยากยากแน่นอน
ไม่มีเลย อันนี้หนูก็มีแบบเรียนพิเศษบ้างค่ะแต่จริงๆแล้วพอไปเจอข้อสอบจริงเหมือนมันจะเน้นแบบอ่านบทความมากกว่าค่ะจะเป็นบทความแบบยาวๆซึ่งแบบคำศัพท์มันก็จะเป็นคำศัพท์แบบสมัยก่อนสมัยโบราณแล้วก็ตอบคำถามค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษในข้อสอบเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนไหม
หนูว่าก็ค่อนข้างสำคัญค่ะเพราะว่า ตอนที่หนูไปเจอบางคำก็แบบไม่รู้ว่าจะตอบช้อยไหนเพราะว่าอ่านไม่ออก
อืมอืม อื
อาจจะท่องศัพท์ภาษาอังกฤษไปหน่อยค่ะเกี่ยวกับสังคมอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นความยากของวิชาสังคมคือนอกจากต้องศึกษาเรื่องของอเมริกาแล้วก็คือต้องศึกษาเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษด้วยต้องอ่านให้เข้าใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปวิชาต่อไป
ต่อไปก็คือ RLA ค่ะ Listening through Language Art ก็คือจะมีบทความเหมือนกันค่ะเป็นบทความแบบยาวๆเลยหนึ่งหน้ากระดาษสองหน้ากระดาษให้อ่านแล้วก็ตอบคำถามจากบทความค่ะ
เพราะนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องอ่านกันให้แบบหนำใจไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเขียนด้วยค่ะเป็นเขียน essay
Essay นี่ประมาณไหน
ก็คือเขาก็จะมีบทความมาให้อ่านอีกค่ะแล้วก็เหมือนเป็นวิเคราะห์จากบทความว่าแบบความคิดเห็นเป็นยังไงแบบคนนี้หรือคนนี้คนไหนแบบถูกต้องหรือว่าแบบแต่ว่าพยายามอย่าใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปให้เราวิเคราะห์จากที่เราอ่านบทความมา
ก็คือต้องเน้นวิเคราะห์
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เน้นแสดงความคิดเห็นนะต้องตีโจทย์ให้ถูกด้วยว่าเขาต้องการอะไรจากเราเนาะนนนี่มีการวางแผนยังไงสำหรับการสอบแต่ละวิชาบ้าง
คือจริงๆของ GED เนี่ยเราสามารถลงสอบได้ทุกวันเลยค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะก็คือของหนูเลือกจากความถนัดก่อนว่าวิชาไหนถนัดก็สอบก่อนแล้วก็วิชาไหนที่แบบยังไม่แม่นก็คือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนแล้วก็ค่อยไปสอบค่ะ
คือเราสามารถลงเวลาได้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งนนนี่เนี่ยสอบแต่ละวิชาเนี่ยคือหนึ่งครั้งผ่าน ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถ้าคนที่สอบครั้งแรกไม่ผ่านเนี่ยเขาต้องทำยังไงอีกบ้าง
ก็สมัครสอบใหม่ค่ะ
เรื่อยๆเลย
ใช่
ได้ตลอดเวลาเลยกี่รอบก็ได้อย่างนี้ไปปะ
คือมันจะมีถ้าเราสมัครสอบใหม่3รอบแล้วยังไม่ผ่านก็จะต้องเว้นไปอีก30วันค่ะถึงจะสามารถสมัครสอบใหม่ได้
อ่า เหมือนแบบสามรอบไม่ไหวแล้วให้เวลา3 วันไปอ่านหนังสือเพิ่มก่อนไปเตรียมตัวเพิ่มก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลืองตังค์เล่นๆเนาะ
ไปอ่านก่อน ใช่ค่ะ
การสอบใหม่แต่ละครั้งอ่ะข้อสอบเป็นข้อสอบชุดเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนค่ะก็จะเป็นข้อสอบชุดใหม่ค่ะ
อ๋อเหมือนจะมีหลายๆชุดแล้วก็สุ่มแรนดอมมาให้เราอย่างงี้ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่ดวง
โอ้โหเท่ากับว่าการสอบใหม่ก็เท่ากับต้องเตรียมตัวใหม่เดาข้อสอบใหม่อีกรอบนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วนนนี่ตอนวันที่ไปสอบ GED เนี่ยไปสอบยังไงสนามสอบศูนย์สอบคือที่ไหนแล้วก็ในประเทศไทยเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างอย่างนั้นไหนลองเล่าประสบการณ์ให้น้องๆฟัง
ของหนูก็คือมีสอบที่อโศกค่ะที่กรุงเทพแล้วก็จะมีศูนย์สอบอีกที่หนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ลักษณะสนามสอบคือเป็นโรงเรียนหรือเป็นตึกหรือเป็นสำนักงานหรือเป็นอะไรยังไง
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบโหเป็นโรงเรียนหรือต้องไปนั่งเขียนข้อสอบแบบโอ้โหแบบ
ฉลาดเกมโกง
คนเป็นร้อยคนแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนตึกสำนักงานทั่วไปเลยค่ะแล้วก็สอบบนคอมพิวเตอร์ค่ะ
อืก็คืออ่ะเลือก choice ก็เลือกบนนั้นหรือข้อความอัตนัยก็พิมพ์ไปเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนลองเล่าประสบการณ์หน่อยว่าแบบมีอะไรแบบที่เราแบบมีการแบบอยากเตือนน้องๆไหมว่าเราเคยพลาดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันจะต้องใช้พาสปอร์ตด้วยค่ะเพื่อยืนยันตัวตนก่อนสอบถ้าสมมติว่าไม่มีอ่ะก็ไม่สามารถเข้าห้องสอบได้เลย
ต้องพาสปอร์ตเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะเหมือนจะเป็นพาสปอร์ตกับบัตรเครดิตบัตรเดบิตอย่างเงี้ยค่ะที่มีชื่อเรา
แบบ อ๋อ ก็คือบัตรที่มีชื่อเราให้
ใช่ค่ะ
ยืนยันตัวตนว่าเป็นตัวเราจริงๆ
ซึ่งหนูก็ลืมเอาพาสปอร์ตไปสอบค่ะ
แล้วเรามีบัตรอย่างอื่นไหมที่จะยืนยันตัว
ไม่มี
ไม่มีเลยแล้วทำไงอ่ะ
แล้วคือเขาก็แบบเคร่งมากๆเลยเพราะว่าเหมือนเขาจะต้องใช้แบบพาสปอร์ตสแกนเพื่อที่จะเข้าสอบได้แล้วหนูก็เลยต้องแบบโทรหาคุณแม่ให้แม่เอาพาสปอร์ตมาซึ่งเป็นวิชาโซเชียลที่ยากที่สุดแล้วหนูก็แบบกำลังเครียดกับการแบบโอ้โหหนูจะสอบแล้วก็ไม่ลืมพาสปอร์ตแต่ว่าโชคดีที่แบบพี่เขาค่อนข้างใจดีค่ะเขาก็แบบเออเหมือนเลื่อนเวลาให้ไปเป็นตอนบ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อก็คือไม่ได้เหมือนกับการสอบของโรงเรียนหรืออะไรที่มันแบบเวลานี้เท่านั้นมันมีรอบของมันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นรอบๆวิชาที่หนูไปสอบมาที่เป็นภาษาอังกฤษที่มันต้องมีพิมพ์อะค่ะคือเหมือนพอกดเริ่มทุกคนก็แบบ <laughs> เสียงแป้นพิมพ์คือดังมากก็อันนี้คือจะต้องใช้สมาธินิดนึงในการโฟกัสกับหน้าจอของเรา
อืมอย่างเป็นแบบแกรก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 มันกดดันเหมือนกันเนอะมันดูเหมือนแบบเห่มือนเขาเก่งอ่ะ
ใช
แล้วเราก็ไม่รู้แหละเราก็ข่มไปก่อนแกรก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 เราค่อยลบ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 เอาแล้วพอเราสอบเสร็จอ่ะพอประกาศคะแนนเขาประกาศคะแนนกันยังไง
ประกาศคะแนนบนเว็บ ged.com เลยค่ะก็คือเรา login เข้าไปมันก็จะขึ้นคะแนนของเราเลยค่ะคือสอบเสร็จปุ๊บรอประมาณแบบครึ่งชั่วโมง15นาทีก็ได้คะแนนสอบแล้วค่ะ
เร็วเร็วมาก
คือไม่มีเวลาให้ทำใจ
แม้แต่ข้อสอบอัตนัยเขาก็ตรวจให้ทันทีเลยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนเขาจะใช้ AI ในการตรวจ
อ๋อหุยหุยข้อสอบอัตนัยให้ตรงกับ AI เนี่ยมันต้องเดายังไงอ่ะ
เราต้องพยายามแบบศึกษา pattern ว่าเออการสอบเป็นยังไงก็ลองไปอ่านที่รุ่นพี่เขาเคยสอบมาก่อนก็ได้ค่ะว่าเป็นยังไงเราจะได้แบบเตรียมการเขียนไปก่อนได้
อุ๊ยเป็นการเขียนที่สำหรับ AI ตรวจด้วยนะไม่ใช่ว่าสำหรับมนุษย์หรืออาจารย์ครูตรวจเนาะได้คะแนนครบทั้ง4วิชาแล้วผ่านหมดฉลุยเราทำยังไงกับคะแนนนั้นบ้าง
ก็เราก็จะต้องยื่นขอ GED Diploma ค่ะเป็นแบบใบจบ Certificate ว่าเออเราจบม.6 แล้วแล้วก็เราก็ต้องไปเทียบ กับของเออกระทรวงการศึกษาว่าเราจบม.6 อะค่ะ
อืมก็คือผ่านทั้ง4วิชาเท่ากับจบม.6 เลย
ใช่ค่ะ
เนาะก็คือไปรับใบรับรองต่างๆเพื่อเอาไปยื่นเข้ามหาลัย
ใช่ค่ะ
ใช่มหาลัยเนี่ยคือยื่นเป็นแบบอยู่ๆยื่นได้เลยไหมหรือว่าต้องก็คือรอบการรับสมัครทั่วไป
ใช่ค่ะตามรอบการรับสมัครเลยเราก็ไปดูก่อนว่ามหาลัยที่หนูจะเข้าเนี่ยมันใช้ GED ได้ไหมแล้วก็เราก็แค่ยื่นใบสมัครไปได้เลยค่ะ
แล้วในประเทศไทยเนี่ยมีมหาลัยไหนรู้บ้างไหมว่ามีมหาลัยไหนที่แบบรับสมัคร GED บ้าง
จริงๆแทบจะทุกมหาลัยเลยค่ะเราก็ไปดู requirement ว่าเออเขารับไหมดูในเว็บ TCAS ก็ได้ค่ะ
อืมก็จะบอกได้เลย
ใช่ค่ะ
มหาลัยที่รับเนี่ยก็คือรับแทบทุกคณะเลยปะ
แทบทุกคณะค่ะแล้วแต่ว่าเราจะเข้าคณะไหน
แทบทุกคณะ อ่าใช้เวลาการสอบทั้งหมด4วิชาเนี่ย ในระยะประมาณกี่เดือน
ประมาณ1เดือนค่ะ
เร็วไวไปหมดเลยแล้วอย่างนี้เนี่ย มันก็ยังไม่ถึงเวลาในการรับสมัครเข้ามหาลัยสิ
ใช่ค่ะ คือแล้วแต่บางคนเขาก็อาจจะแบบใช้เวลาเตรียมตัว1ปีเพื่อเตรียมคะแนนสอบเข้ามหาลัยแล้วก็สอบ GED ไปด้วยแต่ของหนูอะคืออยากยื่นเพราะว่ามันจะต้องยื่นปลายปีของหนูจะยื่นรอบหนึ่งค่ะเป็นรอบ
อืม
port หนูก็เลยต้องแบบรีบเก็บคะแนน GED ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปฝึกตรงตัวข้อสอบที่ยื่นเข้ามหาลัยด้วยค่ะ
อืมก็คือต้องเตรียมตัวของการเข้ามหาลัยนั้นๆด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ การสอบเข้านิเทศจุฬาอินเตอร์เนี่ยจะต้องสอบอะไรบ้าง
ของหนูคือจะยื่นรอบ port ค่ะเป็นรอบหนึ่งก็จะต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษแล้วก็คะแนนคณิตศาสตร์ค่ะเป็นของหนูยื่นเป็น SAT ค่ะเป็น SAT Verbal แล้วก็ SAT Math แล้วก็จะต้องมี Portfolio ด้วยแล้วก็มีคะแนนสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
portfolio คือเตรียมตัวเตรียมอะไรเข้าไปยื่นให้เขาบ้าง
เขาก็จะมี template มาให้ค่ะสำหรับคณะนิเทศนะคะก็คือเราก็แค่ใส่กิจกรรมไปเลยเหมือนจะเป็นแบบ3กิจกรรมแล้วก็มีงานที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมเพื่อส่งเขาแล้วก็มีแบบ
อืม
SOP เขียนแนะนำตัวเอง
จนได้เข้านิเทศจุฬาอินเตอร์อินเตอร์กับไม่อินเตอร์เนี่ยความแตกต่างของนิเทศจุฬาต่างกันยังไงบ้างครับ
จริงๆค่อนข้างต่างมากเลยค่ะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเรียนเหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าแต่คือถ้าเป็นนิเทศภาคไทยเขาจะมีแบบแบ่งสายไปอีกว่าแบบการแสดงหรือว่าแบบ ad หรืออะไรแบบนี้แต่ว่าอินเตอร์เขาจะไม่มีเลือกสายค่ะเขาจะเรียนเกี่ยวกับการcommunication
อืม อ่า
management ก็คือเป็นการบริหารจัดการสื่อมีทั้งแบบเรื่องการ public speaking พูดในที่สาธารณะหรือว่าจะเป็นแบบ advertising marketing อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันจะแบบเรียนรวมๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ซึ่งวิชาพวกนี้มีอยู่ในภาคปกติไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อมันก็เหมือนกับเป็นอีกภาคหนึ่งไปเลยที่แบบไม่เหมือนกับภาคปกติที่จะแบบมีวิทยุโทรทัศน์มีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอินเตอร์อีกอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งของนิเทศจุฬาตอนเข้าไปเรียนปีหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ก้าวขาเหยียบเข้าไปเลยเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ด้วยความที่ว่าจุฬาเขามีกิจกรรมเยอะแล้วก็จะมีกิจกรรมแบบรับน้องค่ะแล้วคือจริงๆแล้วหนูอะเป็นคนขี้อายพี่มงเชื่อไหมคะ
อืม พี่เคยดู YouTube เราอะพี่เคยดูเราพูดเก่งมาก
ว่าหน้ากล้องอาจจะพูดเก่งแต่ว่าจริงๆแล้วหนูอะไม่ค่อยทำกิจกรรมเลยคือหนูจะเรียนอย่างเดียวเข้าปีหนึ่งมีกิจกรรมรับน้องก็คือรุ่นพี่จัดเต็มมากคือหนูช็อกแบบกิจกรรมแบบคือเขาโหนตัวลงมาจากใต้ตึกแล้วก็แบบมีการแสดงเยอะมากๆเลย
เพราะมันคือนิเทศจุฬาด้วย
ใช่ค่ะ หนูก็เลยแบบช็อกนิดนึงว่าโอ้เขาเล่นใหญ่กันขนาดนี้เลย
มัน
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นตอนเรียนจะต้องสนุกมากแน่ๆเลย
อืมอืม
แต่ว่าพอไปเรียนจริงแล้วคือแทบหลับค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมันจะเป็นแบบทฤษฎีส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าปีหนึ่งหนูยังไม่ได้เรียนอะไรเยอะก็เลยแอบจะแบบช็อกนิดนึงเพราะว่าตอนมปลายใช่ไหมคะหนูก็จะเรียนคาบละหนึ่งวิชาแล้วก็พักเบรกแล้วก็เรียนต่อแบบเรียนวันละหกเจ็ดวิชาแต่ที่นี่พอมาขึ้นมหาลัยคือเรียนวันละวิชาวันละสองวิชา
อืม อืม แต่
แต่วิชาละ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
คือหนูงงมากว่าเฮ้ยคือเขายังไม่เลิกหรอหรือว่าเอ๊ะหรือหนูสมาธิสั้นหรือหนูยังไง
จดใช่ว่าถ้าเป็นปากกาที่เป็นหมึกก็คือหมึกหมดไปแล้วหนึ่งด้ามเนอะแล้วเราปรับตัวยังไงปรับตัวแบบยากไหมกับการเรียนจากม.4
ใช่ค่ะ
มปลายแล้วปึ๊บปีหนึ่งเลยเรียนมหาลัยเลยอย่างเงี้ย
ช่วงแรกๆก็อาจจะต้องมีปรับตัวเยอะหน่อยเพราะว่าหนูก็ยังไม่ค่อยชินกับวิชาที่เรียนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยหนูก็จะมีแบบง่วงๆบ้างแต่ว่าก็ต้องฝืนตั้งใจฟังแต่ว่าพอหนูรู้สึกว่าเรียนมาเรื่อยๆแล้วหนูเริ่มชินก็สามารถปรับตัวกับวิชาเรียนได้ค่ะ
หลังจากที่นนนี่ได้เรียนปีหนึ่งมาหนึ่งเทอมแล้วเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่าแบบการเรียนของที่นี่เนี่ยมันมีการเรียนยังไงการสอบยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเผื่อให้น้องๆแบบอุ๊ยสนใจในที่จุฬาอินเตอร์
ค่ะจริงๆก็สนุกนะคะเพราะว่าของหนูอาจจะเป็นงานกลุ่มเป็นส่วนใหญ่เลยเราก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนหรือว่าแบบให้เพื่อนช่วยแบกหรือเราแบกเพื่อน <laughs> แบบเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะช่วยกันตลอดเลยรู้สึกว่าสังคมแบบเป็นสังคมที่ดีมากๆเลยแล้วก็เพื่อนๆ friendly กันมากๆเลยแล้วแบบบางทีหนูก็เอากล้องมาถ่ายวิดีโอตอนที่เรียนไปด้วยเลยแบบมาถ่าย vlog ลง YouTube ด้วยเลยค่ะ
ทำ vlog ไปด้วย เรียกได้ว่าไม่ต้องแบ่งเวลาการเรียนกับทำงานรวมไปเลย
ค่ะ
การสอบล่ะสอบเยอะไหมยากไหมแล้วก็ต่างจากภาคปกติไหม
ก็คือตอนสอบอะค่ะแอบกดดันนิดนึงเพราะว่าเป็นข้อเขียนทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
และภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็จะให้แบบไม่ใช่กระดาษหนึ่งแผ่นนะคะเขาจะให้มาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มเป็นสมุด
อืม
ว่าจะเขียนเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งมีเป็นสิบสิบหน้าเลย แล้วก็แบบบางทีก็จะต้องเขียนตอบแบบขั้นต่ำ1,000คำอะไรแบบนี้
โอ้โห
ก็คือแอบกดดันนิดนึงเพราะว่าตอนที่หนูเรียนตอนมัธยมอะค่ะมันก็ยังมีช้อยข้อกาที่หนูแบบเฮ้ยจำอันนี้คุ้นๆตอบอันนี้ละกันแต่อันนี้คือเหมือนเราจะต้องใช้ความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาก็จะต้องตั้งใจเรียนในห้องด้วยเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในข้อสอบด้วยค่ะ
อืม ตอนนี้ก็เป็นเทอมสองเทอมสองนี้ได้เรียนแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ เรียนไปบ้างแล้วค่ะ ก็จะมีแบบวิชา Public Speaking ที่หนูจะต้องไปยืนพูดหน้าห้องคนเดียว8นาทีเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งหนูก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะคะ เหมือนเราได้ฝึกไปในตัวด้วย เพราะว่าหนูทำงานด้านนี้ด้วย แล้วก็แบบเออเหมือนได้ฝึกไปด้วยครูเขาก็จะสอนแบบเทคนิคการพูดการยืนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อืมเรียนไปด้วยทำ YouTube ไปด้วยอ่ะแบ่งเวลายังไง
อืม
อืม
คือต้องบอกว่าช่วงมัธยมอะค่ะแบบว่าหนูก็ไปเรียนตอนเช้าแล้วก็กลับมาทำ YouTube ตอนเย็นหรือว่าแบบช่วงประถมคือหนูจะถ่ายคลิปวิดีโอทุกวันเลยค่ะแบบกลับมารีวิวสกูชี่รีวิวแบบของเล่นอะไรแบบนี้แต่ว่าพอโตมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบเรียนหนักขึ้นแล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยหนูก็เลยจะแบ่งมาถ่ายช่วงเสาร์อาทิตย์แทนค่ะ
โอ้ อืม อืมก็เหมือน ลดจำนวนคลิปลงในแต่ละอาทิตย์เนาะเพื่อให้แบบ การทำทั้งการเรียนแล้วก็ YouTube เนี่ยมันมีแบบ quality ที่มันค่อนข้างดีที่ไม่ใช่ทำแบบลวกๆเนาะแต่ละอย่างใครๆก็บอกว่าแบบยูทูบเบอร์ทำงานสบายรีวิวอะไรอย่างนี้เห็นไหมว่ามันหนักมากเราต้องแบ่งเวลาแบบอดหลับอดนอนเนาะการที่เราจะประสบความสำเร็จในสายงานเนี้ยไม่ใช่แค่แบบฟลุกหรือว่าแบบว่าอุ้ยโด่งดังอะไรอย่างนี้ไม่มันเกิดจากการพยายามของทุกคนนั่นเอง
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ในอนาคตก็คือจะยังคงทำ YouTube ต่อไปไหมหรือว่ามี plan ที่จะมีความชอบอื่นๆเข้ามาเสริมด้วย
ค่ะก็ตอนนี้หนูก็มีแบบหลายช่องทางหลายแพลตฟอร์มก็จะมีไปทำเป็น short video ใน TikTok ด้วยค่ะ
อ่า
แล้วก็ในอนาคตคือหนูอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะมีแบบธุรกิจเป็นของตัวเองมีแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะก็เลย plan ว่าอยากจะทำแบรนด์เครื่องสำอางด้วยค่ะ
อ่าเป็นเครื่องแบบมีแนวแนวในใจหรือยังว่าแบบเป็นแนวไหน
มีค่ะก็คืออยากจะทำแบบ blush เอาไว้แบบแต่งหน้าอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ด้วยค่ะ
ทำอยู่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็รีวิวด้วยเนาะมันก็จะแบบรวมๆแล้วเอาวิชาเรียนของเรามาเสริมตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อุ๊ยแสดงว่าอีกไม่นานสิพวกเราก็จะได้เห็นแล้วกับแบรนด์นี้นะคะอุ๊ยขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากพี่นนนี่เนี่ยให้คำแนะนำกับน้องๆหน่อยสำหรับน้องๆบางคนอาจจะ เอ๊ะพี่นนนี่ถ้าแบบพวกเราเป็นพวกแบบขี้เกียจเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสอบเทียบเลยอันนี้แบบถือว่าเข้าเกณฑ์ไหมสำหรับแบบวิชาอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามี plan มีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากจะทำอะไรอยากจะเข้าคณะไหนการสอบเทียบก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะเหมือนเป็นทางลัดที่ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
เหมือนจบม.6 เร็วขึ้นไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครที่แบบยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะเข้าคณะไหนหรือชีวิตในอนาคตจะเป็นยังไงต่อก็หนูรู้สึกว่าถ้าการเรียนต่อมปลายเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบรู้จักแต่ละวิชามากขึ้นหรือว่าได้ทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนมากขึ้นอาจจะค้นพบความชอบของตัวเองก่อนถึงจะค่อยเข้ามหาลัยแบบนี้ค่ะ
แล้วนนนี่ไม่เสียดายเหรอชีวิตวัยแบบมปลายที่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่แบบสนุกที่สุดของเราอ่ะมันหายไปไหมรู้สึกว่ามันหายไหม
ก็หายไปนะคะพวกกิจกรรมแบบกีฬาสีหรือว่าประธานนักเรียนหรือเชียร์หรืออะไรแบบนี้หนูก็ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าช่วงที่หนูเรียนม.4
อืมอืม
เนี่ยเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยแล้วก็เพิ่งมาได้แบบเปิดเทอมประมาณเทอมเดียวแล้วก็ออกแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูก็สามารถไปหาประสบการณ์รอบนอกได้เพราะว่าหนูก็ทำ YouTube ไปด้วยอย่างเงี้ยหนูก็ได้ไปพบปะผู้คนแล้วก็เพื่อนม.4
อ่า
ก็ยังมีติดต่อกันอยู่ค่ะยังนัดกินข้าวกันอยู่เลย
อืมแล้วก็ไปรับประสบการณ์จากเพื่อนม.4 แล้วก็เป็นม.5 ของเราได้ต่อเนาะ
ใช่ค่ะก็แบบว่าเจอเพื่อนๆออนไลน์หรือว่าไปเป็นเพื่อนมหาลัยเลย
อืมสุดท้ายให้พี่นนนี่ฝากให้กำลังใจกับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยหน่อยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรถนัดอะไรอยากให้แนะนำหน่อยว่ามีวิธีการยังไงดี
ก็อยากให้น้องๆแบบไม่ต้องเครียดมากค่ะไม่ต้องกดดันตัวเองถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรหรือว่าถนัดอะไรอยากให้ลองทำกิจกรรมเยอะๆลองหลายๆอย่างถึงแม้ว่ามันจะแบบดีบ้างหรือว่าไม่ดีบ้างแต่อย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นด้วยค่ะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยนะคะใครที่แบบมีคณะในฝันหรือว่ามหาลัยในฝันก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้เพราะว่าการที่เราเตรียมสอบหนักๆตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะภูมิใจกับตัวเองมากๆเลยแล้วเราก็จะเห็นแบบ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบภูมิใจด้วยค่ะ
ใครยังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังไม่รู้ว่าจะแบบเรียนอะไรก็ลองใช้วิธีเดียวกับพี่นนนี่ได้ แล้วก็หลังจากนี้พี่มงก็จะคอยติดตามพี่นนนี่ให้ประสบความสำเร็จ และหลังจากนี้อยากให้พี่มงพาใครมาสัมภาษณ์ด้วยก็คอมเมนต์มาบอกได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TruePlookpanya วันนี้พี่มงและพี่นนนี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย